เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนนะ เฮ้ยโอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ นี่ได้ปลากระทิงตัวใหญ่ครับ ว้าวใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ ใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ใหญ่อีกแล้วครับ อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามา เสียบเบ็ดนะครับจากหลายๆคลิปนะครับที่ผมใช้วิธีเบ็ดโยนนะครับ บริเวณแถวนี้นี่ข้างหลังนี่น้ำมันไหลครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ เราจะได้ปลาหรือเปล่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปเสียบเบ็ดพร้อมกันเลยครับ ไปเลยครับ โอ้ได้แล้วครับ ตัวแรกของเราเป็นปลากระทิงนะครับ วันนี้อาจจะเป็นวันแห่งปลากระทิงก็ได้นะครับโอเคครับคันแรก ที่ลงแล้วก็ได้เลยนะครับตัวแรกปลากระทิงครับ โอ้แจ่มครับแจ่มวันตัวแรกเป็น ปลากระทิงไซส์สวยๆครับ อันนี้พันนะครับ แต่เบ็ดเสียบนี่ถึงมันจะพันนะครับแต่มันก็ไม่พันเท่ากับเบ็ดโยนนะ อ่าโดนครับ ปลากระทิงครับแต่ตัวเล็กครับ เดี๋ยวนะ อ่า ตัวที่สองเราก็เป็นปลากระทิงนะครับแต่ว่าตัวเล็กครับ เห็นตัวเล็กๆนี้กลืนเหยื่อมิดเลยนะครับ นี่ครับ ตัวที่สองก็ปลากระทิงครับ <laughs> แต่ไซส์จิ๋วเลยครับ โอเคครับตัวที่สองครับ โอ้โดนครับโดนครับโดนครับ โอ้ปลากดครับ มาเลยครับสามคันโดนติดกันหมดเลยนะครับสามคัน กระทิงสองกดหนึ่ง โอ้สามคันยังไม่พลาดสักคันเลยนะครับตอนนี้ โอ้แจ่มมากเลยครับปลากดครับปลากด โอ้ย โคตรเจ๋ง คันนี้โดนครับโอ้โห อันนี้แหละครับตัวป่วน ตัวกินเหยื่อเล่น ปลาตะภาคสารวินครับนี่ครับ ตัวกวนเหยื่อเลยนะครับเนี่ย ตอดเหยื่อเล่นอย่างดีเลยครับไอตัวนี้ แต่ติดเบ็ดยากครับ แต่ตอดเหยื่อเก่ง พันอะไรครับ ยังไงมันก็พันอยู่ดีครับถึงมันจะเป็นเบ็ดเสียบโดนอะไรเนี่ย อ๋อปลากระทิงครับเดี๋ยวโอ้ โอ้โห ใหญ่ไหมเนี่ยไม่ค่อยใหญ่เอ้ยไม่ ไม่เล็กเท่าไหร่แต่ก็ไม่เรียกว่าใหญ่ครับ ได้ละ โอ้ ไม่ใหญ่ครับปลากระทิงอีกหนึ่งตัวครับ โอ้ปลากระทิงตัวที่สาม ติดตรงน้ำแรงๆปลากระทิงครับ คันนี้หลุดออกมานะครับ นี่ครับ หลุดออกมานะครับ อืม อ๋อโอ้พันเละ โอ้พันนี้ออกไม่ได้ เดี๋ยวนะ มันเป็นวงกลม ปลากดครับ อ๋อรู้แล้วครับรู้แล้วโอ้โห มันเป็นพันรากไม้ครับมันไม่ใช่กิ่งไม้เล็กๆถ้ากิ่งไม้เล็กๆนี่ นี่ครับ ปลากดอีกหนึ่งตัวครับ ปลากดตัวที่สามแล้วครับ โอ้เฮ้ยมันโดนกัดมาด้วยนะเนี่ยดู ผ่านการต่อสู้มาด้วยครับ เห็นไหมครับ ปลากดตัวที่สามครับ คันนี้พันหนึ่งแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนไหม อ่ะเฮ้ยโอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ เฮ้ยได้ปลากระทิงตัวใหญ่ครับ แต่ก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับตัวขนาดนี้ ตัวขนาดนี้ไม่เล็กนะครับปลากระทิงสำหรับปลากระทิง โอเคครับแจมอยู่ครับแจมอยู่ โอ้สภาพตอนนี้นี่เหมือนฝนจะตกครับ โอ้ได้ขยงหินอีกแล้วครับขยงหินตัวที่สองครับ เตรียมลุยฝนแน่ครับวันนี้ โอ้คลึ้มมาขนาดนี้นี่ไม่น่ารอดอะ โอ้โอ้อันนี้หลุดครับโอ้เป๋มาทางนี้นะครับ โดนอะไรเนี่ย โอ้ปลากดครับ หักกิ่งไม้ก่อนโอ้หักได้ด้วย ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้เอ้าไม่ออก ติดเฉยติดอะไรเนี่ย ทางมาทางไหน ทางนี้ก่อนก็ได้ โอ้ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับ แบบนี้นี่โอเคอยู่ครับปลากด ตัวสวยๆเลยครับ ปลากดอีกหนึ่งตัวครับถ้าอย่างนี้นี่ work อยู่ครับ สายสวยเลยครับ ผลก็มาครับปลาก็กินครับ พันนะครับ ลำบากเหลือเกิน <laughs> โอ้ปลากระทิงครับ อย่างน้อยมันก็ได้มาเรื่อยๆครับ โอเคอยู่ครับ ปลากระทิงอีกหนึ่งตัว โอ้โห ก็ถือว่าเป็นวันที่ปลากินเบ็ดดีอีกวันหนึ่งนะ โอ้โดนครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ <laughs> โอ้ตัวขนาดนี้แจ่มเลยครับ อี ใหญ่กว่าทุกตัวที่ผ่านมา นี่ดูข้างใน ข้างในมีปลาอยู่ข้างในด้วยครับ เห็นหางปลาไหมครับ หางปลาอยู่ข้างในครับ กินปลามาครับแล้วก็ยังจะมาติดเบ็ดอยู่ครับ โอ้โห ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ แจ่มเลยครับ มันอุ้ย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 เหมือนใหญ่ ว้าวใหญ่อีกแล้ว โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ โอ้ แจ่มเลยครับตัวขนาดนี้โอ้โหดู ติดนิดเดียวครับ มีโอกาสหลุดสูงมากอ่ะ โอ้ตัวนี้ใหญ่เลยครับตัวนี้ ยังแจ่มครับโอ้ ถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้นี่ไม่ได้กินแล้วครับตัวนี้ อืม อืมผ่านครับ อ่าโดนปลาครับอ่าปลากดอีกหนึ่งตัวครับ วันนี้ปลากดเยอะกว่าปลากระทิงอีกแล้วครับ และได้ปลากดตัวใหญ่เลยครับวันนี้ กดอีกหนึ่งตัวครับเต็มย่ามนะครับ โอ้โห รอบนี้นี่กินดีมากครับ โอ้โหอันนี้ทำไมเหมือน เหมือนแรงเยอะครับ หลุดอีกไหมเนี่ย โอ้โห ปลาอะไรเนี่ย โอ้ย เรียบร้อย ใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ยปากมือเมื่อกี้ ตัวใหญ่ตัวที่สองแล้วครับปลากด โอ้โห แจ่มเลยครับ ตัวแรกหางโผล่มาไอตัวนี้ต้องหางโผล่ไอ สองตัวแล้วครับปลากดตัวใหญ่ โหแจ่มมากอ่ะ อันนี้ไม่หลุดครับอันนี้ ปลากดตัวใหญ่ๆอีกหนึ่งตัวครับ อืมโดนครับ ปลากดอีกแล้วครับ เอาไงล่ะครับวันนี้ ปลากดอีกแล้วครับตัวขนาดนี้ก็ไซส์สวยนะครับไซส์ตัวนี้ไซส์ไซส์ปกติ โอ้โห ปลากดเยอะจริงๆครับวันนี้โอ้โหยอมครับยอม แจ่มมากครับ โอ้แถวนี้น้ำลึก ได้ไหมเนี่ยดูเหมือนมีอะไรติดอ้อ ปลาชะโอนครับ โอ้ยอันนี้ก็ยามอันนี้ก็เต็มละ ชะโอนครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นานๆเจอครับเนื้ออร่อยมากเลยครับปลาชะโอนนี่ครับชะโอน ข้างหลังนี่เชื่อไหมครับตอนนี้เขากำลังช็อตปลาบริเวณที่ผมกำลังใส่เบ็ดอยู่ เซ็งเลยครับ โหปลากำลังกินเบ็ดดีๆเลยขี่เรือมาช็อตเลย ผมคิดว่าน้ำขุ่นอย่างนี้เขาจะไม่ช็อตนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บเบ็ดแล้วครับดูเดี๋ยวมารอลุ้นรอบสุดท้ายนะครับว่ามันจะโดนปลาหรือเปล่าหลังจากโดนช็อตไปนะครับ เฮ้ย ใหญ่ปะ เหมือนใหญ่ โอ้ปลากดครับปลากด เดี๋ยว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  โอ้ไซส์สวยอยู่ครับ โอเค รถปลากดอีกหนึ่งตัวครับ โอเคครับตัวขนาดนี้ คืนไหมเนี่ย โอ้ อย่างนี้นี่ไม่หลุดแล้วครับ ได้ปลากดอีกหนึ่งตัวครับ นะครับวันนี้ปลากดเยอะจริงๆครับวันนี้ สุดยอดมากครับนี่ <laughs> เป็นตัวแรกหลังจากที่เอ่อ เขาช็อตปลาไปนะครับ นึกว่าจะไม่โดนปลาซะแล้วครับ เดินมาตั้งไกลนะครับเพิ่งได้ตัวแรกครับ แต่ถ้ามันยังได้อยู่นี่แสดงว่า มันเป็นอ่าปลามันน่าจะกลับมากินอยู่ครับ โอ้ได้ปลากระทิงครับ <laughs> มันน่าจะไม่โดนช็อตเมื่อกี้ <laughs> มันน่าจะมาจากโซนด้านในครับ กระทิงอีกหนึ่งตัวครับ ตัวเล็กๆไม่ใหญ่มาก โอ้ต่างจากเมื่อกี้มากเลยครับ จังหวะเมื่อกี้นี่ได้ปลาจนเต็มย่ามแล้วดูจังหวะนี้ <laughs> โอ้ โดนปลากระทิงครับ โดนปลากระทิงอีกหนึ่งตัวครับ โอเค ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ก็โอเคครับ ไม่เล็ก ไม่เล็กมาก ปลากระทิงอีกหนึ่งตัวครับ ถ้าไม่โดนช็อตนี่ผมว่าเย็นนี้ปลากระทิงกินเยอะนะครับ แต่ตอนนี้คือ เซ็ง พูดมันเป็นสิบรอบแล้ว <laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้ปลาเยอะมากนะครับ ได้ปลากดตัวใหญ่มาสองตัวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลากดนะครับ แล้วก็ปลากระทิงอีกประมาณหกเจ็ดตัวนะครับ ถ้าเกิดว่า <laughs> ไม่มีคนมาช็อตปลา ผมคิดว่าผมจะต้องได้เยอะกว่านี้แน่นอนครับ โดยเฉพาะปลากดใหญ่เนี่ยกำลังเข้าเลยนะครับ เซ็งมากเลยครับ โอเคครับ สำหรับทริปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ